เออนั่นแหละนะเขาเรียกว่ามืออาชีพเนี่ยถ่ายมือทำมือเห็นไหมเวลาขับรถเห็นไหมเหมือนในน้ำอะ <laughs> ขับรถมือนี่ถ่ายรูปมือนี่
อันนี้ใดมันเนื้อนั่นละอันนี้
เออเรา
สักบ๊อบ
แต่ว่า
เออ สิ่งสองคนก็มาให้
เอออีกอะ โหแค่ปาก ใส่หมาสับ วันนี้เขา ใส่พริกแกงเนาะเขาบาด ตามเพราะว่าหัวขี้ค้าน
แต่แดงก็ยิ่ง
ถ้าน้ำพริกตาแดงมัน แหมันดก
เขาคู่น้ำมันนะตึกที่มันจ่าวน้ำมันอะไรมันลำหมดอ่ะนั่นก็จางเนี่ยพริกลาบพริกนะ เซี่ยวน้ำมันหน่อยก็ผักกาดเอาช้ำมะ
เป็นจะแว่งเหรอ ซ่าซ่าซ่า
กูอยู่มือขอเพลงชาชาเนี่ยเข้าใจพี่ไหวลมมันยิงคนตายนะบาเนี่ยเงาแบบเงาเงา เราอ่อนคอสามซ่าแบบ เพลง
เอา ทำกระเทียมเอายอก
ตามยัง น้ำกระเทียมเชี่ยวน้ำมัน ยังบุบอ้าไปตามยังมันปิ่นเนี่ย
โยกแล้วนี่ เนี่ยไว้อะไร
มันบุบแห้ง
แม่เจ้าอ่ะ
เชี่ยวน้ำมันนะกะ มันปิ่นเนี่ย
เอาละเอาละ
เอ็ม เอ็ม
เหลือคุกโผล่ละเตียวได้ปะล่ะ มอกาย
ขอสามซ่าขอสามซ่าเคาะกระทะขอสามซ่า
เริ่มหนีแล้วเดี๋ยวโค่อยบินลูกหน้าเขาแล้ว
กำเด้
มันมองนี่เนาะ
สถานการณ์ ไม่ปัญหา
เมียวโดน
เอาจอด
แล้วมันกินเหล้าแล้วมันได้ยินแดงเดือดคำพูด
ตาเมียวเมียวโดน
ด้วยอ่ะ เอาจอดนะ
ลุงเลย
นั่น โดดแล้ว
บุ้ม บุ้ม
น้องเนาะ
มันเผามันจะมันมีน้ำมันตามแล้วมันถึงไหม อร่อยอร่อย
นี่ อันนี้คือการ อ่องน้ำพริก จอด
น้ำพริกอ่อน นะเดี๋ยวนะ
นี่น้ำแล้มาใส่ปลาแล้ว ออกเลย หน่อย หมดละใส่นักได้เปิง
รถปากเลย คือรถปาก
กระโดดใส่ไปละซอง
เออเหี่ยบลาลาตะลุตะลาลา
โอเค โตน
มาแล้ว
เตอร์นี่พูดอะ
จำโดนลากับเมียนะวะเนาะ
มันมาเลยกะ
เออจำจำ เนี่ยเพราะว่ามันมีก็ดูว่ามีจำอยู่นะ เดี๋ยวฝากต้องครับ ข้างอ่างนี่ คำยาวนะ นี่ก็น้ำใส่หน่อยก็ ไฟมีนี่เอาเอาไปอ่ะ
น้ำคือส้มนี่ออกมา
อืม
คือทอดแต่
ครับ นี่รัฐบาลว่าขายย้ายก็มันชื่อมันย่อมมา จะไว้หมดแล้ว
เออยังมันใส่ไข่อะ
น้ำพริกอ่องเนี่ย
พี่อองมันใส่ไข่กะ
น้ำพริกห้านี่บางทีเขาจะอ่อนแล้วน้ำพริก
เนี่ย กิน
ตาแดงบางทีเขาจะอ่อนห้าไอ้กะ
กินมันโดดมันมันเหมือนเฮา
ง่าย
เอาหยอด แอซื้อน้ำพริกมาอีกมันเนี่ยซาบาทอะน้ำพริกปักใต้น่ะมา
อันนี้เขาไม่กินเนี่ยโม